สวัสดีครับ ผมเฟรนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเบิร์นลี่ย์นะครับเปิดมารายการมาเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเตะกันในคืนวันพุธที่ เจ็ด มกราคมตีสามสิบห้านาทีหรือตรงกับวันพฤหัสบดีที่ แปด มกราคมตามเวลาประเทศไทยที่สนามเทิร์ฟมัวร์นะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงในฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งนะครับช่อง YouTube เพจ Facebook และช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านนะครับเบิร์นลี่ย์กันก่อนนะครับผลงานเกมเยือนของเบิร์นลี่ย์ยังน่าเป็นห่วงนะครับหลังแพ้ถึง แปด จาก สิบ นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับคว้า สาม แต้มได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับล่าสุดเบิร์นลี่ย์เปิดปี สองพันยี่สิบหก ด้วยความผิดหวังนะครับบุกไปแพ้ไบรตัน ศูนย์สอง ในเกมที่เป็นรองอยู่หลายช่วงเวลานะครับจอร์จิโย รุตแตของไบรตันยิงประตูให้เจ้าถิ่นขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบ นะครับก่อนที่ยาชินเอยารีจะมาบวกสกอร์ที่ สอง ให้ไบรตันภายในเวลาไม่ถึงนาทีหลังเริ่มครึ่งหลังนะครับสกอตต์ปาร์เกอร์นะครับปรับทัพจากเกมก่อน สาม ตำแหน่งโดยส่วนบาซี่ฮัมฟรีย์ยาคอบบรูดาวเซนนะครับและเจดอยที่กลับมาเป็นตัวจริงนะครับท่ามกลางอากาศที่หนาวจัดที่สนาม เอเม็กซ์ สเตเดียมนะครับไบรตันออกสตาร์ทได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับสลัมปลอสคอสตูรัสนะครับคิดว่าตัวเองทำประตูให้เจ้าบ้านขึ้นนำตั้งแต่นาทีที่ สิบ นะครับด้วยการจบสกอร์อย่างเฉียบขาดนะแต่ว่าไลแมนยกธงล้ำหน้านะครับก่อนครบ หนึ่ง ชั่วโมงเบอร์ลี่เสียประตูนะครับเมื่อรุตแต่ฉวยโอกาสจากบอลกระดอนหน้ากรอบเขตโทษนะครับก่อนซัดอย่างเฉียบขาดนะครับผ่านมือมาตินดูวัฟก้านะครับเข้าสู่มุมไกลแบบหมดจด อย่างไรก็ตามทีมเยือนมีโอกาสทองในการตีเสมอก่อนหมดเวลาครึ่งแรกจากจังหวะที่ลูคัสปิเลสนะครับยิงเรียกตามนั้นจากการจ่ายของราอูลดาวเซนแต่บาร์ฟาบุเคนในด่านไบรตันเซฟไว้ได้นะครับ ในส่วนของช่วงท้ายเกมนะครับจอร์ดอนเอ่อเจดอนบาเนลถูกส่งลงสนามนะครับได้ประเดิมสนามพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสใกล้เคียงกับการได้ประตูเพิ่มของชาวบ้านนะครับเมื่อมักซิมเดคูเปอร์ซัดฟรีคิกไปชนเสาช่วงท้ายเกมก่อนที่เบอร์ลี่จะต้องเดินทางกลับบ้านแบบมือเปล่านะครับ หลังจบเกมนะครับสกอตต์ปาร์เกอร์เปิดใจนะครับที่ เอ เอ็กซ์ นะครับสกอตต์ปาร์เกอร์ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับบอกว่าเราเนี่ยย่ำแย่มากนะเราไม่ได้อะไรจากเกมนี้เลยเราขาดความเชื่อมั่นห่างไกลมาตรฐานที่เราคาดหวังนี่เป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ที่ผมคิดว่า ควรพูดแบบนี้กับทีมของเราปกติผมไม่ค่อยได้ที่ชื่นชมลูกทีมนะแต่วันนี้เราทำให้คู่แข่งเล่นง่ายเกินไป การเสียประตูตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าผิดหวังมันก็เป็นช่วงเวลาที่แย่ในการเสียประตูที่สองแต่โดยรวมแล้วเราดีไม่พอ โอกาสแค่ครั้งเดียวก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนั่นเหมือนเหมือนกับสิ่งที่เรายึดติดเล็กน้อยคือมีจังหวะในเชิงบวกน้อยจริงๆถ้าคุณอยากเป็นผู้ชนะเนี่ยต้องแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นมากกว่านี้คุณอาจแพ้เกมฟุตบอลได้และนี่คือลีกที่ยากที่สุดในโลกลูกรูปแบบการแพ้ในวันนี้เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เลยเราต้องตอบสนองเราต้องทำให้ดีในคืนวันพุธนี้เช่นกันเราต้องรีเซ็ตตัวเองและแสดงให้เห็นอะไรที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เมื่อเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผลงานวันนี้ยิ่งตอกย้ำว่าเราจำเป็นต้องมีฟอร์มการเล่นที่ดีที่สนามเทิร์ฟมัวร์บ้านของเราในช่วงกลางสัปดาห์เราถึงจะมีแต้มนั่นเองนะครับอ่ะก็เข้าใจได้นะครับเบิร์นลี่เนี่ยกลับเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับพร้อมความหวังในการอยู่รอดสักครั้งหนึ่งแต่มันก็โอกาสในฤดูกาลนี้มันก็น้อยลงน้อยลงไปทุกทีนะครับเพราะว่าเขาทีมของเขาเนี่ยนะครับศักยภาพโดยรวมแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันไม่มีทีเด็ดทีขาดที่จะไปสู้กับทีมอื่นได้อะไรแบบนี้นะครับก็เข้าใจได้นะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับรูเบนอโมริมนะครับถูกปลดไปแล้วนะครับก็หลังจากที่ชนะนิวคาสเซิลมาได้ หนึ่งศูนย์ นะครับสองเกมหลังในแมนยูเสมอ หนึ่งหนึ่ง มาสองเกมติดเสมอกับทีมบ๊วยของวูฟอย่างสุดเซ็งในบ้านตามด้วยบุกไปเสมอลีด หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก่อนที่นะครับรูเบนอโมริมเนี่ย เก็บชัยชนะได้เพียงนัดเดียวจากห้าเกมหลังสุดนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับให้สัมภาษณ์นะแสดงจุดยืนของเขาว่าเขาเนี่ยเป็นผู้จัดการทีมนะมากกว่า เฮดโค้ช คือเขาต้องการมีสิทธิ์มีเสียงมากกว่านี้นะครับแล้วเขายังเหลือเหลือสัญญาอีกสิบแปดเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่ลาออกนะครับจะทำงานของตัวเองไปให้จบสัญญานะครับก็พูดเชิงประมาณว่าถ้า นะครับไม่พอใจก็ไล่เขาออกเลยนะครับสุดท้ายบอร์ดบริหารก็ไล่ออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยนะครับมีสัญญาณจากภายในนะครับบอกว่าทางทีมบริหารบอร์ดต่างๆนะครับผู้อำนวยการกีฬาเนี่ยคุยกับทางรูเบนอโมริมนะครับบอกอยากให้มีการสลับหรือว่าเปลี่ยนแผนการเล่นบ้างนะครับในบางแมตช์ที่เขามองว่าหลังสามเนี่ยมันไม่เหมาะกับ character นะครับหรือ จิตวิญญาณของแมนยูนะครับที่เล่นระบบหลังสี่มาตลอดนะครับและตัวนักเตะมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์และช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ มีนักเตะไปแอฟริกันเนชั่นคัพนะครับถึงสามคนนะครับทางอโมริมก็หวังว่าบอร์ดบริหารเนี่ยเขาจะซื้อนักเตะเข้ามานะครับอย่างที่เขาต้องการหรือว่าเข้ามาเสริมในช่วงนี้เพื่อเพิ่มศักยภาพของทีมนะครับแต่ก็ไม่เกิดขึ้นเพราะว่าทางบอร์ดเองเนี่ยนะครับอย่างเจอเจลสันวิคอกนะครับกับโอมาเบเรด้าเนี่ยเขาน่าจะมองว่าอโมริมเนี่ยเหลือเวลาอีกแค่เอ่อสิบแปดเดือนเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ไม่รู้ว่าจะไปต่อกับทีมไหมนะครับแล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดซื้อเข้ามาเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนแบบซื้อมาทิ้งๆขว้างๆอีกนะครับรอให้อะไรมาแน่ชัดแล้วค่อยซื้ออีกครั้งหนึ่งมันก็น่าจะ ไม่น่าจะน่าจะดีกว่านะครับก็อโมริมโดนปลดเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้รับค่าฉีกสัญญาประมาณสิบล้านปอนด์นะครับคือเท่าที่ดูเนี่ยนะครับแมนยูสิบปีที่ผ่านมานะครับสิบสามปีแล้วกันนะครับสิบสามปีนะขออภัยก็ใช้ผู้จัดการทีมไปถึงสิบคนนะครับแล้วก็มีค่าฉีกสัญญานะครับอะไรต่างๆเนี่ยรวมกันถึงแปดประมาณแปดสิบล้านปอนด์นะครับถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับก็เข้าใจได้นะคือมันไปต่อกันไม่ได้ก็ต้องหาผู้จัดการทีมใหม่นั่นเองนะครับ ก็ มาดูนะครับภาพรวมอีกเล็กน้อยนะครับ สำหรับตัวเต็งนะครับที่จะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้เขาเปิดมาโผเนี่ยมี ห้า คนนะ หนึ่งนะครับโอลิเวอร์กาสเนอร์นะครับซึ่งกำลังจะหมดสัญญากับคริสตัลพาเลซนะครับในช่วงปลายฤดูกาลนี้นะครับสองกาเรตเซาเกตนะครับสามนะครับก็เอ่อเป็นมาริซิโอโปเชติโน่นะครับโหนี่ก็มีเวลาปรีแมนยูจะเปลี่ยนทีไรนะเขาจะติดตัวเต็งมาตลอดเลยนะนะครับสี่นะครับก็เป็นทางอูไนเอเมรี่ของแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ซาบี้เฮอร์นันเดสของบาร์เซโลที่เคยคุมบาร์เซโลนาอยู่ในอันดับที่ห้านะครับแต่ก็ไม่ทิ้งนะเรื่องของนะครับตัวเต็งอีกคนนึงนะครับก็คือซึ่งโดนปลดมาเหมือนกันนะครับคือเอโซมาริสกาเช่นกันนะครับแฟนแมนยูคิดเห็นเช่นไรครับอยากได้ใครมาคุมทีมนะครับหลายๆคนก็มองว่าเฮ้ยน่าจะซาบี้เฮอร์นันเดสไหมเอ่อหรือว่าโอลิเวอร์กาสเนอร์ไปเลยนะครับแต่ว่ากาสเนอร์เนี่ยก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์คุมทีมใหญ่นะแต่ก็มีประสบการณ์ในการพาคริสตัลพาเลซเป็นแชมป์มาแล้วแต่ระบบหลังสามเหมือนกันนะเอาไหมนะครับเซาเกตเนี่ยบางคนก็ยีนะแต่ว่าถ้าด้วยความเป็นคนอังกฤษเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้แมนยูจะใช้ไดเรเฟเชอร์ขึ้นมาคุมทีมไปก่อนนะครับจนกว่าจะมีผู้จัดการทีมนะครับแบบถาวรนั่นเองนะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาหนึ่งร้อยสามสิบแปดครั้งเบอร์ลี่ชนะสี่สิบห้าแมนยูชนะหกสิบแปดเสมอกันไปยี่สิบห้านะครับล่าสุดเจอกันในลีกเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับแมนยูชนะ สามสอง ห้านัดหลังสุดเบอร์ลี่นะครับเสมอสองแพ้สามแมนยูห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสามนะครับเบอร์ลี่ชนะแมนยูนะครับในบ้านตัวเองครั้งสุดท้ายในปี สองพันเก้า นะครับเบอร์ลี่ยังไม่ชนะใครในสิบเอ็ดนัดหลังสุดเบอร์ลี่ไม่ชนะใครในบ้านหกนัดหลังสุดนะครับเบอร์ลี่เล่นในบ้านสิบนัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้ห้านัดแมนยูเล่นเป็นทีมเยือนสิบนัดหลังสุดยิงประตูไม่ได้หนึ่งนัดนะครับเซียนเฟรมมิ่งยิงประตูให้เบอร์ลี่มากสุดห้าประตูเรอันเบโมยิงประตูให้แมนยูเยอะสุดหกประตูนะครับควินซี่ฮาร์ดแมนนะครับแอสซิสให้เบอร์ลี่มากสุดสี่ลูกบูโน่แฟร์นันด์แอสซิสให้แมนยูเยอะสุดเจ็ดลูกนะครับไควอลเกอร์สะสมใบเหลืองให้เบอร์ลี่มากสุดเจ็ดใบนะครับคาเซมิโร่สะสมใบเหลืองให้แมนยูเยอะสุดห้าใบนะครับแมนยูยิงได้อย่างน้อยหนึ่งประตูในเจ็ดนัดหลังสุดนะครับถ้าเบอร์ลี่ยิงนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านโอกาสชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสองทีมไม่ชนะในลีกมาทั้งคู่นะครับเบอร์ลี่มีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดสองเก้า ประตูต่อนัดแมนยูมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่แปด ประตูต่อนัดนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติภาพรวมของของทั้งสองทีมนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับเบอร์ลี่เป็นเจดอนแอนโทนีปีกซ้ายวัย ยี่สิบห้า ปีลูกครึ่งอังกฤษจาเมกานะครับเป็นปีกซ้ายคนสำคัญของทีมเลี้ยงบอลดีนะครับมักสร้างสรรค์โอกาสให้ทีมได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับในการบุกของทีมนะลงเล่น สิบเก้า นัดยิงไป สี่ ประตูกับอีกสองแอสซิสต์นะครับเจอกับแมนยูมาแล้ว สาม ครั้งยิง หนึ่ง ประตูนะครับเอาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เอ่อเล่นได้ค่อนข้างดีนะเวลาเจอกับแมนยูนะครับเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าแมตช์นี้จะยิงประตูได้ไหมนะครับแมนยูนะครับต้องฝากความหวังไว้กับมาเทโอคุนยานะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบหก ปี ยิง หนึ่ง ประตูในนัดที่แล้วนะครับตอนนี้ลงเล่นให้ทีมไปแล้ว สิบแปด นัดทุกรายการยิงไป สี่ ประตูกับอีก หนึ่งแอสซิสต์นะครับเป็นผู้เล่นที่ขยันมีเทคนิคการครองบอลที่ดีนะครับตอนนี้เป็นแนวรุกตัวหลักที่ไว้ใจได้มากที่สุดแล้วนะครับช่วงที่เอ็มเบโมไม่อยู่โบโน่แบบเมาส์ยังเจ็บเนี่ยนะครับก็ถือว่าต้องแบกแหละนะครับเป็นเดอะแบกเจอก็เบอร์ลี่มาแล้วนะครับสามนัดทำได้หนึ่งแอสซิสต์นะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับ ไปกันทางฝั่งเบิร์นลี่ก่อน เบิร์นลี่นะครับต้องรับมือกับปัญหาผู้เล่นที่มีการบาดเจ็บหลายรายนะครับ ล่าสุดมักซิงเอสเตฟนะครับกองหลังที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมนิวคาสเซิลเนี่ยนะครับมีการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับที่เจ็บอยู่แล้วก็จะมีเซียนเฟรมมิงคอนอร์โรเบิร์ตโจวอรัลจอแดนเบเยอร์เซกี้อัมดูนีจอร์จคาร์แลนและเอ็กเซลตัวเซเบ้อดีตนักเตะแมนยูนะครับโอ้โห นะครับอันเนี้ยนะครับแล้วก็ฮันนิบาลแมชบี้นะครับกับไลฟอสเตอร์นะครับก็ไปทำศึกอัฟคอนนะครับโอ้โหตัวลงไปได้เยอะเลยนะครับทำให้มีโอกาสเห็นจอร์จโลลองนะครับยาลาเอ็กดาวลงมาช่วยในแนวรับนะครับเป็นทีมสำรองนะส่งแล้วก็ส่งผลให้ฟลอเรนติโนหลุยและเลสซี่โอโกชูกูน่าจะจับคู่กับแมนฟิลตัวรับนะครับจะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูตัวจริงมาตินดูบัฟกากองหลัง ห้า คนแบ็คขวาไคลวอลเกอร์เซนเตอร์ฮาฟสามคนยามาเอ็กดาวจอร์จโลลองและบาเชียฮัมฟรีย์แล้วก็ใช้แบ็กซ้ายเป็นคิวนิชี่ฮาร์ตแมนนะครับกลาง สี่ คนนะครับทางขวาลุมชูชาอูน่านะครับตรงกลางฟลอเรนติโนหลุยยืนคู่กับเดซี่โอโกชุกวูทางซ้ายเป็นจอร์ดอนแอนโทนีนะครับหน้าตัวเป้าอามันดาโบรยานะครับ เราไปทางฝั่งทีมเยือนแมนยูกันบ้างนะครับเมสันเมาและบรูโน่แฟร์นันด์มีลุ้นกลับมาติดทีมนะครับเริ่มจาก ที่มานั่งสำรองก่อนอามัดเยโร่แบนเอเบโมและมาซาอุยนะครับยังติดภารกิจรับใช้ชาตินะครับมาไทเดลิกฮาริแม็กไกวร์เขาเป็นเมนูยังไม่พร้อมจากการบาดเจ็บนะครับการจัดตัวของดาร์เรฟเฟเจอร์นะครับอาจจะไม่ใช้หลังสามก็ได้ในเกมนี้นะครับเพราะว่าตอนคุมทีม ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะถนัดในระบบหลังสี่มากกว่านะครับแมตช์นี้แมตช์นี้แฟนบีอาจจะได้เห็นแมนยูกลับมายีหลังสี่อีกครั้งหนึ่งจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งเซนเนอร์ลัมเมนกองหลังสี่คนแบ็คขวาดิโกดาโลเซนเตอร์ฮาฟนะครับเลนี่โยโรยืนคู่กับลิซานโดมาติเนสทางซ้ายเป็นลุคชอตัวรับสองคนนะครับคาเซเมโลกับโมเดลอูกาเต้นะครับตัวรุกสามคนทางขวาเพทิดอกกูนะครับขึ้นไปยืนไปก่อนแล้วกันเนาะนะครับตรงกลางจูชูเซิร์กเซ่นะครับทางซ้ายเป็นมาเทโอคุนยาหน้าตัวเป้าเบนจามินเชสโกนะครับทัศนะนั้นนี้นะครับแมนยูที่กำลังเหี่ยวน่าจะมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับเบอร์ลี่ไม่น่าจะดีขึ้นเพราะว่าตัวหลักๆเนี่ยคือไม่อยู่เลยอ่ะเออไปติดภารกิจรับใช้ชาติบ้างเจ็บบ้างอะไรเงี้ยนะครับกำลังเสริมสู้ไม่ไหวหรอกนะครับแมนยูน่าจะได้กรีกระดานนะนันนี้นะครับแมนยูจะบุกมาชนะสองประตูต่อศูนย์นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของทเพจไปดูบอลนะครับยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook และช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
เรียก แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ พื้นล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ